นี่ใครรู้จักเหรียญนี้บ้าง มีใครรู้จักไหมเอ่ย <coughs> เอาแค่ เหรียญจังหวัดอะไรพอ อ่ะผมจะ ฟืบเหรียญจังหวัดอะไร เอาแค่เหรียญแค่ตอบว่าจังหวัดอะไรพอ โอ้โห นี่ ไม่เอาละคุณวัฒนศักดิ์คุณได้เยอะแล้วผมไม่แจกคุณแล้วครับ นี่คุณชาญชา ชาญชัยนะครับ เหรียญอาจารย์วันนะครับ นะคุณอาจโอ้โหคุณตอบทั้งอาจารย์วันและทั้งจังหวัดตรังโอเคคุณชาญชัยนะครับ ปัตตานีเหรอ ปัตตานีนะครับ คุณกด S I J แล้วก็แปดห้าตัวนะครับ ผมแจก เสื้อให้คุณหนึ่งตัวฮะเฮ้ยมันกี่ตัววะมัน มีกี่ตัวไม่รู้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวหมดนะครับแจกไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วทีนี้ซวยเลยทีนี้ ไม่รู้จะแจกอะไรให้เลย เป็นเหรียญอาจารย์วันนะเป็นเหรียญที่เก๊โคตรเหมือนเลยนะ สมัยตอนผมเล่นพระใหม่ๆนะเขาบอกเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่เก๊เหมือนมาก เขาบอกว่าเหมือนมากนะ แต่ผมมาเล่นจริงๆไม่เห็นเหมือนเลย คือคือคนจะชอบแบบเหมือนหลอกเราอะคนเรามันจะชอบเหมือนจะชอบหลอกอะว่าแบบ โอ้โหรุ่นนี้แม่งเก๊เหมือนนะ เก๊เหมือนมากนะตอนผมเล่นพระใหม่ๆนะวงการพระมันชอบหลอกนะ แบบว่าเหมือนเหมือนเซียนรุ่นเก่าที่แบบเล่นพระมานานอย่างเงี้ยชอบหลอกเราว่าโอ้ยแม่งรุ่นนี้แม่งเก๊เหมือนว่ะ บอยมึงอย่าไปเล่นนะมึงต้องระวังนะเก๊เนี่ยต้องระวังนะเวลามึงเจอมึงไม่มึงสงสัยมึงเรียกกูได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเก๊เหมือนนะเว้ยระวังด้วยนะเว้ย คือมันทำให้เราเวลาเจอเหรียญเนี้ยเราไม่กล้าจ่ายตังค์เวลาเราเจอแล้วเรากลัวรู้สึกว่าแหยงไปเองนะ แต่ที่ไหนได้พอมาศึกษาจริงนะ แม่งไม่เหมือนเลย นะครับ เก๊แท้คนละเรื่องเลยเนี่ยเหรียญนี้ผมเช่ามาแสนกว่าบาทนะครับ เช่ามาเพราะว่าอะไรนะครับ เจ้าของจะเอาเงินไปบวชนะครับเจ้าของบอกว่าคุณบอยเนี่ยที่ผมปล่อยเหรียญนี้เพราะผมตั้งใจเอาเงินไปบวช สามเดือนจะเอาเงินให้ภรรยาเก็บไว้เพราะในช่วงที่ผมบวช ภรรยาไม่น่าจะมีเงินเอ่อไม่ได้ทำงานแล้วก็ จะได้เงินไปจุนเจือครอบครัวในยามที่ผมบวชผมถามว่า คุณบวชกี่ปีไอ้บวชบวชกี่เดือนครับบวชกี่วันบวชกี่เดือนเขาบอกบวชสี่เดือนก็โอ้อนุโมทนานะครับตอนแรกจบกันที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ พอบอกบวชนะผมเลยร่วมบวชไปนะครับ อีกเท่าไหร่วะเป็นอีกสองหมื่นเป็นแสนเจ็ดนะครับ นี่เขียนพศนี่ อายุหกสิบหกปีนะเป็นเหรียญที่เขียนภาษาตัวหนังสือนะครับเป็นเลขอาราบิกเห็นไหมสองสี่แปดเจ็ด ตึง ตึงจนเหรียญปริไม่ใช่ครับเหรียญนี้ไม่ได้ตึงจนเหรียญปริเหรียญนี้เขารีดโลหะไม่ดีฮะ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่รีดโลหะไม่ดีนะครับเหมือนโรงงานรีดอัปปาก้าไม่เก่งนะครับปกติรีดแล้วมันต้องมันต้องตึงนะแต่อันนี้เขารีดแล้วไม่ตึงก็คือเหมือนโลหะ น่าจะเอาผสมอย่างอื่นมาผสมอะเป็นอัปปาก้านะส่วนผสมเขาเยอะทำให้เวลารีดโลหะมันไม่ตึงมาก ปั๊มมาก็เลยแตกยับแบบนี้เลย แต่เขาจะบอกว่าเฮ้ยบอยถ้าอาจารย์วันนะถ้าเหรียญแตกๆแท้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เข้าใจได้ครับอันนี้คือสูตรของคนที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญมากพอนะครับเพราะว่าถ้าแตกแตกแท้เลยแต่ถ้าไม่แตกผมกลับชอบมากกว่านะไม่แตกแล้วสวยตึงๆเนี่ยมามาปล่อยผมได้เหรียญละสามแสน นะครับตึงๆปล่อยผมได้เหรียญสามแสนผมรับเช่าแน่นอน อ่าแบบนี้เลย วัดประสิทธิชัยนะครับ หายากแท้ก็หายาก แท้ก็ขายยากเหมือนกัน <laughs> นะครับผมชอบนะครับ